ยังอยู่นะ
อืม
แอบอยู่ป่ะ
สองตัวท้ายครับ เฮ้ยออกสี่
แถวกล่องหน้าตัวนึงปะ
ตัวท้ายแล้วครับ
นั่งอยู่กล่องหน้าปะ นั่งไงเสียงอยู่ใกล้ๆเออ
ใช่เสียงมันหลุดอยู่ เออดีแฮะ
เหี้ยเป็นกลาง
เกินปืนไว้
ตัวพี่
เอ้ยหมาติดกระจกมันปลาหมามาใช่ป่าวะ
ไม่ขาดเอ๊ะโดนหน้า
มีไหม
ไม่รู้
ให้เอาขึ้นแล้ว
ไม่มี
โอ้โห เข้าหัวพี่ L มีนะพี่
ครับ เอาตัวพี่
แอลทางเขียว
มันนิ่มจริงๆนะเมาส์ โคตรนิ่มเลยนะ
เมาส์เลเซอร์นะ
เออ
นิ่มนะ นิ่มจนผมใช้ไม่ได้อะ <laughs> โอ้ยเอเอ
เอามาแล้ว
เล่นจบที่เปลี่ยนเมาส์ไป สู้อีแก่ไม่ได้
สิบปีแล้วสิบห้าปีแล้วมั้งตอนนั้นนะ
แก่ดีกว่าวะ หลังเอไป
เอาอีก
อยู่ซ้ายนะ ซ้ายเอาไปนู่นละ แพ้เข้าไปเลยแล้วไปเลยได้
สองตัวพี่
เดินยิงผมยังเดินยิงไม่เป็นเลยเห็นปะผมต้องปรับใหม่หมดทุกอย่าง เปลี่ยนใหม่หมดโทษทีนะตอบช้าเพิ่งเพิ่งเห็นเพิ่งเห็น ไปครับ
เจ็บคู่เลยสองตัว
โอ้ปาระเบิดผิดอีกแล้ว
ไม่อยู่เชื่อม
มีมีบิ๊กมี
ใครวิ่งวะ อะไรบ้างนะ
อยู่หน้าเอล
เชื่อมตัวนึง
อยู่อยู่อยู่คาเฟ่พี่คาเฟ่ บ้านตัว
บ้านเราท้ายปะเนี่ย
บนบ้าน บ้านนายาว
Headshot. Blue team win.
ไอ้ตัวเก่ามันก็ดีนะเสียอย่างเดียวมัน เขาเรียกว่าอะไรวะ
มันมันเสียแล้ว
เออมันเสียเหมือน
<laughs>
<laughs> เหมือนเลเซอร์มันเสื่อม เอ้ยเด็กเพชรไปไหนหมดวะ
โอ้ย งอมไม่ดีไปเนี่ยช่วงเนี้ย
ไปช่วยลูกพี่อยู่ อ่า เชื่อมีไหม
ไม่ดูดูไม่ทัน ผมชอบพิมพ์แต่ทีละทอนไฟวะ ทีห้า
ห้องไหม อ่ะ
ดูลั่นดีกว่า
อ่ะ แค่สบตา
เราจะออกมาเลย แค่ไม่ยาวพี่
ยาวอ่ะได้นะ
อืม
เดี๋ยวเต็มเลย
ดันตัวหนึ่ง
หายไปไหนหมดไม่รู้
ไม่รู้พี่อยู่เฉยๆก็ง่วง
เออแวะประตู L นั่งหลับเลย
ดันนะพี่แบงค์
ยาวนะ
เชื่อมเชื่อมตัดตัดเชื่อมตัด
อ้วนเหมือนเดิม
ไปเลย
ปาดเลยอะ
ขึ้นบนให้หน่อย
หลังเอตัดแล้ว วิ่งขึ้นบ้านแล้ว
โอ้ดันเอวกันไปหมดหรือเปล่า ไหนอะ
ขึ้นบ้านเรามาตัวนึงนะ
พี่มันอยู่บ้านเราเราเราต้องวิ่งแล้ว
วางเลย
ไป
Bomb has been planted.
ไปช่วยเล่นบอมกับเพื่อนก็ได้เดี๋ยวผมดูยาวให้
ห้องไม้ขึ้น
ยาวมีตัวระเบิดเช็คตัวหนึ่งนะแอลโดนระเบิด โอ้โหกระโดดหัวเกือบเท่ละ
เนี่ยอีแก่ที่เก่าแต่ก็เก่า
บอกแล้วเมาส์เนี่ยมันดีผมยังชอบเลย มันยิงคู่แม่งโคตรตรงอ่ะปืนโคตรตรงอ่ะ
มองไม่ทันนะพี่ไม่ตัดไม่ตัด
ไม่งั้นผมไม่ได้ตามนะพี่ใจเย็น
ครับ
เอตาย
สวยครับ
อยู่ไหนนะ
เฮ้ยพี่หลังตาย
ฮะ
ตายแล้วตายแล้วยาวตายแล้ว
หน้าบีตัวนึง
เป้าบนบอมอ่ะ แค่ศพตายแก กล่องกล่องสองอ่ะกล่องสองอยู่กล่องสอง
กลางตัวหนึ่ง เอ้ยออกไปไหนวะอยู่บ้านเหรอ
เอเสียงนะเอนะเอนะเอ
อยู่หน้าเอหน้าเอหน้าเอผมเห็นแล้ว
User joined your channel.
เอ้ยไม่ตายเฮียอะไร
อืม <laughs> โคตรถึกอ่ะ
แต่พบความผิดหวัง
ไอ้เฮียไม่ถึงเลย ไอ้พี่บอส
งานที่เจอ
เออว่ะ
ดีครับพี่บาส
อะไรครับ
ไม่ตายเฉยสัตว์
รู้ไหมมันเป็นยังไง
นี่รังว่าเนียนนะ
รู้ว่า รักไม่กลับมา
อ้วนมาแล้ว
เอาเลยพี่
แต่เพียงนี้มันไปไม่ไกล
เออ
ได้พี่
บนบอมมี
อยู่ในกลาง
มาไหนนะ
ที่เสียง เสียงอะไรหน้าวิ่งปะ
อยู่ในกลาง
เออเสียงวิ่งอยู่
ลาง
โอ้ยอยู่แอล
รู้ไหมมันเป็นยังไง นะ
พี่มีนะเด็ดเข้าไม้ตัวนึงปะ
ใช่เหรอ ไอ้ใครใครใครเนี่ย
เออเสาล้มเสาล้มวิ่งเสาล้ม
เอตาย
เฮ้ยวอลกี่คนอะวอลด้วยดิ
อยู่ห้าคนพี่ตอนนี้
เล่นด้วยดิเล่นด้วยดิ
เข้ามาเลยพี่
เฮ้ย ไหนวะไอชุดไหนเล่นกับมันเมื่อวานวะ
ตายเลยเหรอพี่
ไอแบงค์ไอแบงค์อยู่บ้านแบงค์อะแบงค์
เออแบงค์อยู่เอ้ยแบงค์ไม่อยู่พี่
ไอ้กล้องว่ามันเปิดประเด็นเหรอกูได้ข่าวมา
เปิดประเด็นอะไรอ๋อ อะไรนะ
ฮะ
ยาวดันนะ
กูได้ข่าวมึงเปิดประเด็นมาเหรอ
ดันรถ
พี่ไม่ไป
คนแม่งลำเหรอพี่
พี่อยู่แอล
ยาวดันครับ
กูว่าเมื่อคืนกูโทรด่ามันอยู่มึงรู้ว่า
เมื่อกี้ปาระเบิดมา
โอ้โหเฮียไม่ตายสัตว์
โทรด่าคนด่าคนหาออฟเนี่ย
สองตัวในเอเจ็บมากเลย
ไปรับสายกูไอ้กล้อง
โทรมาตอนไหน
ตัวหนึ่งเหลือครึ่งหลอดอ่ะ
ผมไม่ดูในกลุ่มอ่ะกูโทรด่ามันเลย เฮ้ยออฟมันบอกว่ามันบอกว่าผม
บีสองตัว
ถ้าถ้าถ้าเล่นทีมแบบผมสู้พวกพี่ไม่ได้หรอก ต้องรู้ชะตากรรมพวกมึงนะไอ้เหี้ย
อ่างอ่าง
ไอ้เหี้ยขนาดทีมมึงยังไม่รอดเลยแล้วมึงคิดว่าตัวตัวมึงจะรอดไหมไอ้เหี้ย เอากูถามมึงแค่นี้เอา
มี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 อีกมีอีกอ้วน
ไอ้คิดว่าออฟ
บนบอมตัวนะ
เพิ่งจะมาเนี่ย
สองตัวสองตัวแล้วบนบอมสองตัวแล้ว
พี่บอส เพิ่งจะมาเนี่ยพี่
ใช่
โอ้โหเพิ่งจะมาเนี่ย
เล่นร้านเกมอีกแล้วดิ
เออไปเล่นร้านแม่งพี่เป็นเล่นบ้าน
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้พี่ ต่างกันวะ
ยังอยู่นะ
อืม
แอบอยู่ป่ะ
สองตัวท้ายครับ เอ้ยอยู่ที่บ็อกซี่
Headshot.
แถวกล่องหน้าตัวนึงปะ
ตัวท้ายแล้วครับ
นั่งอยู่กล่องหน้าปะ นั่นไงเสียง
ใช่เสียงมันหลุดอยู่
เออกูจะแฮก
Chain headshot.
โอ้โห
พี่อ่ะเป็นกลาง
เกินปืนไหม
โดพี่ ครับ
Okay, let's go.
ยาวยาวลึกยาวลึก
ไปเลยไปเลย ผมไกลผมไกล
โอ้ยไม่ตายเฮีย
สองตัวดิใช่ปะ
สวย ดันยาวไปสอง
Headshot.
มีตัวปะ
อ่ะน่าจะตายแล้วมั้งอ้วนตาย
กลาง
เอสองหน้าเอหนึ่ง
อ๋อ
เอหนึ่งหน้าเอหนึ่งอ่ะ
L L L ขึ้น
ไม่เดินมายาวเลย
ว้ายเหี้ยแล้วเนี่ย ไม่น่าเปิด เอฟ ซี เลยเหี้ย
Chain headshot.
แต่ไงซื้อ
ทำไมพี่เสียดาย
เหี้ยซื้อมาสามสิบวันอ่ะนะครับ อยากเล่นลายอื่นแล้วอ่ะ
Bomb has been planted.
เฮ้ยน้องมุ้ยเล่น ไอ้ฟุกมันเล่นยากวะเมื่อกี้กูบอกมึงเติมเลย
Chain headshot.
อะไรนะพี่
เออ ฟุกมันยังไงวะไอ้ เหี้ย
Red team win.